ผัวไปเมียก็ค่อยรับตอนเอามือซ้อนไว้เอามือซ้อนวางแอวบ่ป่ากันจักเจียเด้อเท่าดาเท่าแทง แม่ม่านฉี่เท่าออกเด้อหัวงอกฉี่เท่าตายเด้อเท่าเด้ อย่ามมื้อเช้าลูกขึ้นก็ รักนะจุบจุบว่าสันว่าบ่ผิดกันจักเจีย เห็นบ่เมื่อข่อยบ่เคยมีกระสังเด้อข่อยวาดภาพเอา <laughs> อ่ะ เว้ากันไปแน่แง่กันไปน้ำเว้าเป็นกำลังใจสำหรับแม่นิด เรานั้นจะมันยองผัวยองปู่ยองยาเหตุถูกต้องตามข้องประเพณีบ้านเฮาเมืองไทยเฮาจะว่าเราจะเลื่อนลุงเรื่องเรามาหอดบ้านเราก็ยกแม่คือใส่หัวเด้ ไหวแม่ปั๊บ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 อีแม่มีลูกเจ้าคนเนาะ เก้าคน อีแม่เราตายเก้าเทียพุ่นนี่ แม่จะคือเก่งที่ออกลูกเก้าคนแม่ปาด แม่เจ็บท้องออกลูกเจ็บแห้งมาแม่ ปานตายนะแม่เนาะปาดนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านได้กล่าวไว้ว่า มาตาปิตุลี คุณพ่อมี21พุ่นนี่ มีหลายกระสางบ่ซ้ำแม่ แม่นี่มี12แน่จริงบ่เถียงเจ้า แต่ว่าคุณของเฒ่ามารดาผู้เป็นแม่ย่ามมาเก็บปวดท้องนอนแป้นแม่ซะแน่นพระพุทธเจ้านี่กล่าวไว้ว่ามาตาปิตุลีเพิ่นสิก้าวยังกระสางอีแม่สมละหูดีต้องเอาแม่ขึ้นก่อนอิมินาสกาเลนะนี่กับแม่ยิ่งเด้ จังน้อยสิเว้าสู่ฟังเป็นหยังจังว่าอิมินาสกาเลนะ จังน้อยสิเว้าสู่ฟัง พระพุทธเจ้าเพิ่นจังได้ยกย่อ มื้อนี้ล่ำ ให้แม่นิดฟัง พระคุณของแม่ ให้ฟังเบิดสุคนเด้อ ผู้ใดแม่ยังเด้อฟังดีๆเด้อฟังแล้วอย่าให้นะ แม่รัดอีแม่เราตายแล้วล่ะ เอามาเสียงดี โอ้อย่าเฝ้าตายป๋าเสียงนะ ข่อยคือเสียงดีไปหนาเถอะ บ้านกูเนี่ยคือบ่กล้าจ้างข่อยเนี่ย จ้างนะ อาสาเล่าหลาย ตั้งแต่ขอไปล่ำหอกฐินยังไม่ให้ล่ำแม่เนาะโอ้ยให้ล่ำเนี่ยเถอะ ให้ล่ำเนี่ย คำว่าแม่ แม่ แม่คำนี้มีความหมาย คำว่าแม่ แม่คำนี้มีมากมายหลายสถาน คำว่าแม่คำนี้มีมากมายหลายประการ เป็นดวงมารเป็นพระพรหมเป็นลมใส เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ ที่พักที่อาศัย เป็นผู้ให้ความกรุณาอุ่นกายใจ ลูกมีภัยแม่ต่อสู้ไม่ละ มือ โอ้ แม่จ๋าพระคุณแม่แผ่ปกเกล้า โอ้ แม่จ๋าผู้เฝ้าเข้าเกื้อหนุน โอ้แม่จ๋าผู้เมตตาและการุณโอ้แม่จ๋าผู้ค้ำจุนไม่ห่าง ไกล ดวงใจแม่สาแท้กว่าทุกสิ่งดวงใจแม่สาดยิ่งกว่าสิ่งไหน ดวงใจแม่สาแท้กว่าสิ่งใด ดวงใจแม่มีไว้ ให้ลูกยัง แม่นิดเอ้ยบุญคุณแม่หล่นฟัง บุญคุณแม่หล่นฟ้าเลี้ยงเฮามาจนว่าใหญ่เด้อหนู แม่เพิ่นยำข้าวหมกจกข้าวป้อนนอนแป้นแม่สะเนียนกินบ่เป็นแม่ยังป้อนนอนบ่หลับแม่เคยกอม แม่ถนอมกอมเจ้าจนได้แม่นใหญ่มา แม่ไปให้แม่กี่ไข่มาหาผัดวาโนแม่ไปหน้าแม่กี่ปลามาป้อนนอนเสด็จเดลาบุตรตาแม่สิกอม นอนเสด็จลูกแก้วหลับแล้วแม่สิกวย ตั้งแต่กี่แม่กอมลูกเก่าคนผู้เด้ กอมลูกมวนขนาดสมัยแต่กี้แม่สมแม่ใสแม่นางนี่กอมลูกบัดคำนี่ คำกอมลูกแต่กี้มวนน้อยแม่รุ่นเนาะ เออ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  แม่ไปให้ละกี้ไข่มาหาแม่ไปนาละกี้ป่ามาปอนแม่เลี้ยงมอนละอยู่ป่าสวนมอน นอนสะเดลูกแก้วหลับแล้วแม่สิกวย ลูกหลับแล้วแม่ยังแกงกวยเปโอละเหียามนอนบ่ห่างไกลเจ้าพ่อหน่อยแม่นั่นค่อยถนอมตุ่มบุตรตาจนว่าใหญ่เด้อ หินกะบ่ให้ไตให้กะบ่ให้ตองแพงเจ้า จังหน่วยต่าง ขันมาย้ำเก็บไข่คำคิงลูกขึ้นนั่งผัดวาโนผ่ารูปน้ำคิงเจ้าแม่เป่าหัว เป่าหัวลูกคิงน่านเย็นตึงลูกน้ำตัวแต่กี่บ่มีหมดมีหมอแม่ป้าดเก่าคนมาเก่งแถ เมื่อมองขวาลูกอ่อนมากินนมสองมือโจมลูกมากินจูมาอีดูแต่ได้ลาเจ้ามื่นตามองหนูโลกมือลูบหัว มือลูบก้นบุตรตาน้อยคอยระวัง เจ้าอย่าสั่งมารดาเด้อเฒ่าเด้อเด้อลาเด้อผู้ใดมีแม่เฮ็ดเอา เจ้าอย่าสั่งมารดาเฒ่าไม้เฮาเลี้ยงอย่าขึ้นเสียงเถียงทานอย่าจ้าขานปล่อยดาเด้อ <coughs> จะมานอนต่อยที่เถ่าๆนี่อย่าว่าเด้อ ผู้เฒ่ามีใจดีเท่าบักไฟใจหายเท่าบักโม่นี่ตอนน้าแม่เนาะ มาสิแตกเข่าทำไมกะอย่าว่าเด้อ คือพ่อเพิ่นเลี้ยงเฮามาพาเฮาใหญ่ป้อนข้าวลูกได้จำน้ำปลาแดกยัดปากพวกนั้นจำมั่มอ้ำอ้ำลูกอ้ำตัวแต่กี้เฮาก็เอิ้นเล่าใจมันได้ใจบ่ดีมาเลยมามี มัมมัมว่าซั่นว่า <laughs> เครียดปานใดก็ใจดีเด้ผู้เฒ่าเฮ็ดเอาเด้อแม่ผู้ใดยังเฮ็ดเอามามี อามัมมัม <laughs> แม่นาง บอกแม่ผู้ใหญ่บ้านนี่เด้อกันกูใจให้แล้วเอิ้นกูมามีว่าซั่นเด้อ <laughs> มามีนะมัมมัมใจดีโลดผู้เฒ่า อย่าในเฮียกูเอิ้นห้องด่าคำแข็งเด้ออย่าแสดงโกธาโกรธขึงคำหายย่ามเป็นให้เลี้ยงกายเด้อ หาเขาให้กินตัวยามเพิ่นเป็นยังมีชีวิตเอิ้นเขาหาเขาหาน้ำสินตอนหนาป่าตอนนี้บ่อยู่อีกบ่20 ปีแล้วอีแม่รุ่นก็ได้ แม่นบ่แม่ เนี่ยแต่มันแสบบอกลูกบอกเต้ามีลูกก็สร้างย่องเอาแต่อีหลาแม่อยากนั่นอยากนี่เขาก็เสียให้กินแนวใจหายสู้ย่ามแล้วเขาก็สิบอกให้ตายในใจ ยาในยากูเอิ้นห้องด่าคำแข็งยาแสดงโกธาโกดขึงคำให้ย่ามเป็นให้เลี้ยงกายเด้อย่ามตายให้เลี้ยงผีทรงดวงวิญญาณเจ้ายกกับคุณสองเท่า บิดาพ่อกับแม่ยกมือแปะแผ่นพื้นย่อขึ้น แม่นใส่หัว เดิงคำเนือง นอ เอามันนี่ยาวจนตีเอาบาทเนี่ย มาผู้ประยานผัว ตอนที่แม่แพ้ท้องอยากกินของดองทั้งส้มมะขามมาเฟืองลูกใหญ่ มาไฟลูกงามลูกอินทผลัมแม่อยากลองดูโอ้ยแม่สาเด้เนี่ยเด้อสิ90 ปีเลยเด้อเนี่ย ยังแข็งแรง มะม่วงมันมาดันมาเดือมายมกิมเกลือแม่ก็ประสงค์ละมุดสีดาแม่ปรารถนาจำนงทั้งถั่วลิสงทั้งกล้วยตานี อยากกินมากนัดอยากกินแตงโมอยากกินส้มโอที่นครชัยศรีอยากกินนาลิ้นจี่ที่อุดรธานีอยากกินตำหัวปีใส่ปลาแดกนัวนัว อยาก สายเพื่อนชายสาย กับอายไง อยากกินของดิบให้ผัวหยิบมาทีอาการแพ้ทุกนาที มีอยู่มากลายอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ้าวอีแม่มีลูกอยากก๋วยเตี๋ยวว่าแม่สมัยตะเกีย <laughs> อยากกินก๋วยเตี๋ยวมามีมากมายอยากกินแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงอยากกินไข่มดแดงใส่แกงหน่อไม้พะนะ <laughs> อยากกินนะตำซั่วตำมั่วตำไทยอยากกินอ่อมปลาไหลอยากกินอ่อมน้องงัว อยากกินอ่อมน้องงั วอีแม่อยากกินอ้อมน้องงัวเด้อมื้อนี้ อีพ่อก็ไปหามาให้กินเด้ ป้าดลูกเก้าคนมาเก่งแท้ อยากกินแกงขัวแกงหมูแกงไทยอยากกินอ่อมปลาไหลมื้อนี้อยากกินอ่อมปลาไหลแม่ว่า อ่อมปลาไหลอยากกินอ่อมน้องงัวอยากกินลาบเป็ดเอ้าอยากกินลาบไก่อยากกินลาบเป็ดผัดเผ็ดนัวนัวอยากกินแกงขัวอาหารไทย ไทย แม่จ๋าแม่แม่ โอ้ แม่จ๋า สายไม่นิดสาย คิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินร่วงแม่ยังอยู่คงยับยั้งทุกทั้งปวงคงหายห่วงหัวใจ ไม่หม่นหมางแม่เลี้ยงลูกกี่คนก็เลี้ยงได้ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ตอบแกบ้างเมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทางเป็นแบบอย่างการมาน่าแปลก ใจ แม่อดอยากปากแห้ง จนซีดเสียวกินแต่เปรี้ยวข้าวหวานทานไม่ได้แม่ถนอมกล่อมเกลียงเลี้ยงลูกไว้ตั้งแต่ในท้องแม่ตั้ง9 เดือนทั้งสายเปลสายใจเหมือนสายเลือดแม่ยอมเชื่อให้ลูกได้ไม่ฟันเฟือนหยดน้ำนมหยาดน้ำตาแม่ย้ำเตือนแม่เป็นเหมือนแม่พลังที่อาลี เติบโตโทลูกมาลืมแม่บางคนแย่ตีดานาบัดสีแม่ของฉันแม่ท่านจะชั่วดีก็ยังมีชื่อว่าแม่แน่นิ รันดร์ สายแม่สาย กว่าจะรู้ว่าแม่รักสลากจิต จะได้คิดเมื่อมีลูกปลูกรักมันเรารักลูกอย่างไรแม่เหมือนกันกงกำนั้นกงเวียนเวียนหมุนไปเพราะคุณแม่ล้ำฟ้า มหาสมุทรบริสุทธิ์เกินกว่าคำปาใส ขออุทิศร่างกายขายหัวใจ ที่แม่ให้ลูกนี้พลีสังเวยลูกขอบวชแทนพระคุณคุณแม่แล้ว ร่มโพแก้วโพทองของลูกเอ๋ยอันกุศลผลบุญที่คุณเคยขอชดเชยให้แม่ท่านกตัญญู จะโทษเวรที่ทำหรือกรรมแน่ กรรมหรือแบก็ไม่รู้ดูหน้าคัน ผัวที่รักกันมาเคยต้องจากกัน กำกันคือลูกผูกชีวิน เพราะมีเรื่องมัวหมอง เพราะมีเรื่องมัวหมอง จำต้องจาก สิ่งยุ่งยากหลายอย่างสร้างไม่สิ้น มันสาวไส้ออกมาให้กากิน ต้องจากถิ่นนะยอมทนหมดหนทาง เมื่อยังสาวยังโสด เป็นโสดซ้ำ งานทำมาหนักเบา เอาทุกอย่าง ไม่หากินนาทุจริต ผิดช่องทาง แผ่นดินกว้างไปได้ทั่ว ไม่กลัวจน จนไม่จริงจริงไม่จน จนไม่จริงจริงไม่จน ท่องบนไว้ ถ้าหัวใจเด็ดจริงจริงสักคน ถ้าเด็ดนาจริงจริงใจแล้วไม่จน จะขอทนบากบั่นอย่างมั่นใจ ฉันยังสาวผุดผ่องเอ่ยไม่ต้องห่วง แก้มเป็นพวงเปล่งปลั่งยังแจ่มใส คงมีชายหมายปองหวังครองใจ พบคู่ใหม่อย่าหลงปลื้มอย่าลืมคู่เก่า เมียก็สั่ง เอ้ย ผัวแก้วเมียแหวนตะเนี่ย อะ มาโพดแต่ผัวเมียคู่นี่แหม บ่คันได้ยินว่าผิดกันจักเทื่อเด้เนี่ย เมียก็สั่งผัวเก่าเอ่ยเพียงเท่านี้ มาไกลพี่อย่าถวิลกินแต่เหล้า มาไกลแล้วอย่าหลงปลื้มอย่าลืมลูกเรา ลูกยังเยาว์คิดดู ไม่รู้ความ อย่าถือโทษโกรธแทนแค้นสายเลือด เป็นจุดเดือดแข่งเขียด หรือเหยียดหยาม คนจะชังว่าพี่สาม พยายามเมตตาเอื้ออารี เอาลูกจ๋าลาก่อน โอ้ลูกจ๋าลาก่อน สะท้อนจิตสายโลหิต อย่าหาว่าแม่นี้ ขอให้ลูกหญิงชายสบายดี โอกาสมีแม่จะมาหาลูกเอ๋ย สายน้อยโยกน้อย เอาสายน้อย เอาโยกน้อย ตีมาลีตีหยุด สวด